แฟนอยู่กับคุณแล้วหงุดหงิดตลอดเลยนะคะ ให้แก้แบบนี้นะคะ คนเรานะครูเกรซจะบอกว่าการที่เขาหงุดหงิดกับเราบ่อยๆอ่ะมันเกิดจากการที่เขามองว่าเราไม่ใช่พื้นที่ของความสบายใจ เราเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเขาในเรื่องของความรู้สึก ไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยอยู่กับเราแล้วอันตรายอะไรไม่ใช่ แต่รู้สึกว่าความรู้สึกของเขาไม่ถูกเห็น ความรู้สึกของเขาเป็นอะไรที่ถูกมองข้ามอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนมันก็จะมองเราเป็นอารมณ์ประมาณแยกพวกไปโดยปริยายนะคะทีนี้พอนานเข้านานเข้าเป็น pattern เดิมๆนะคะ ก็จะเกิดการสร้างกำแพงทางความรู้สึกเกิดขึ้น เขาก็จะเห็นคุณแล้วหงุดหงิด เห็นคุณแล้วรู้สึกไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะแชร์อะไร แล้วก็พยายามจะแบบเก็บความลับมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันมาจากเราทั้งคู่นะคะ หรือมาจากเราส่วนหนึ่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเหตุอย่างเดียวนะคะ บางทีเราก็คือส่วนหนึ่งของปัญหาที่แฟนเรา หงุดหงิดกับเราหรือมีการนอกใจเกิดขึ้นมันเป็นไปได้นะคะครูยกตัวอย่างเนาะครูเกรซเคยเจอเพื่อนครูเกรซอยู่คู่หนึ่งนะคะ เวลาแฟนผู้ชายเนี่ยขับรถเนาะ ผู้หญิงนั่งข้างๆครูเกรซก็นั่งอยู่ข้างหลังคือเป็นเพื่อนกันนะคะ ทีเนี้ยเวลาผู้หญิงเขาชวนคุยอะไรอะค่ะบนรถระหว่างทางเนี่ย แฟนจะตอบเขาแบบห้วนๆมากเลย คือตอบแบบ ขอไปทีตอบให้พ้นๆตอบให้มันจบๆแล้วก็ด้วยน้ำเสียงที่ครูเกรซก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่นะคะที่จะคุยกับแฟนแบบนั้นเนาะ ก็คืออืมอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบเออเออเออ <laughs> ผู้หญิงอะรู้ครูเกรซสังเกตเลยว่า เพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงอะ เขารู้สึกน้อยใจแล้วก็เสียใจอยู่ลึกๆนะแล้วมันเป็นอะไรที่พูดยากนะคะพูดออกมาไม่ได้มันเหมือนกับใจเขาพังอันเนี้ยสะสมสะสมไปเรื่อยๆคุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะรู้สึกยังไงรู้สึกก็อยากจะคุยกับคนอื่นเหมือนกันถูกไหมคะเราก็รู้สึกเหมือนกันอะเราก็เป็นคนนะเราก็รู้สึกว่าเอองั้นฉันก็ไปคุยกับคนอื่นไหมเพราะว่าฉันพยายามจะคุยกับเธอแล้วแต่เธอแบบทำอาการเหมือนกับฉันไร้คุณค่าหรือด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้หมดเลยค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงไม่ใช่ว่าผู้ชายทำกับผู้หญิงอย่างเดียวหรือผู้หญิงทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่นะคะเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายหรือบางทีนะคะแฟนเราซื้ออะไรมาแล้วอยากอวดเราอย่างเงี้ยที่รักดูนี่สิได้อันนี้มาใหม่อ่ะอีกคนนึงเป็นยังไงคะโอ๊ยรำคาญจังเลย <laughs> หรือว่ายังไงเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเรา negative ใส่เลยอะค่ะพอคนมันเจออะไรแบบนี้ pattern เดิมทุกวันทุกวันอะก็มันธรรมดามันธรรมชาติมากที่เขาจะรู้สึกว่าโอเคฉันก็จะไม่แชร์อะไรกับเธออีกแล้วฉันจะไม่เล่าอะไรเธออีกแล้วต่อไปฉันซื้ออะไรฉันก็จะ happy ของฉันคนเดียวหรือฉันก็จะไปถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอให้คนอื่นเขาดูก็แล้วกันว่าคนอื่นเขา happy กับฉันเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเกิดช่องว่างทางความรู้สึกโอ้แล้วสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคู่รักที่อยู่กันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วบางคนอาจจะเป็นแฟนกันมานานบางคนก็อาจแต่งงานมีลูกกันแล้วนะคะก็สามารถที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้นะเขาเรียกว่าการเคยชินไม่ค่อยเกรงใจกันแล้วไม่ค่อย spark กันแล้วซึ่งเราคิดผิดคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยเราต้อง ไม่คิดว่าฉันไม่ต้องพัฒนาหมายถึงเรื่องความรู้สึกนะคะบางคนจะคิดอย่างเงี้ยคิดแบบไม่ต้องละไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องดูแลเพิ่มไม่ต้องเอาใจเพิ่มไม่ต้องไปสนใจเขาเพิ่มแล้วอันนี้คิดผิดเลยเพราะคู่รักจริงๆอ่ะคุณมาอยู่ด้วยกันคุณต่างคนต่างก็ต้องคาดหวังว่าเราจะได้รับสิ่งที่มันเลิศถูกไหมคะ ต้องได้รับความรู้สึกที่สนอกสนใจเราต้องพิเศษกว่าคนอื่นๆนะเอาง่ายๆอ่ะทีนี้ใครที่มาถึงจุดที่แบบว่าพูดอะไรแล้วแฟนแบบโคตรหงุดหงิดกับเราแล้วอะเนาะครูเกตอยากจะให้พวกเรามาอ่านในอีบุ๊กชุดนี้นะคะสั่งจิตไม่ให้แฟนนอกใจนะคะเพราะว่าทำไมถึงทำชุดนี้มาเพราะว่าเวลาเขาหงุดหงิดเวลาเขาเห็นคุณเป็นศัตรูแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะไป add คนคุยมันสูงมากเลยนะคะ อ่ะทีนี้พอ add คนคุยปุ๊บถ้ามันถูกใจหรือเขาไม่โดนขัดใจอะไรเลยอ่ะมันก็เป็นไปได้ที่เขาอยากจะดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิตจริงๆเพราะเขารู้สึก happy ไงรู้สึกมันโดนเติมเต็มอ่ะสิ่งที่ฉันโหยหาสิ่งที่ฉันเคยขาดจากที่บ้านอะไรเงี้ยโอ้โหคนนี้ให้ฉันได้หมดเลย นึกออกไหมคะบางทีมันไม่เกี่ยวกับโปรไฟล์ของอีกคนนึงเลยนะว่าที่เป็นมือที่3ว่ารวยกว่า ดีกว่าอะไรยังไงแต่มันเกี่ยวกับเนี่ยเหมือนที่เกตบอกความรู้สึกมันใช่อ่ะมันได้อ่ะ get ไหม อ่ะไปเอาความรู้กันนะคะเดี๋ยวจะสอนเทคนิคในชุดนี้เราลองไปอ่านกันได้ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็คือทักมาถามแอดมินได้เลยนะคะยินดีที่จะอธิบายให้นะคะ ชุดนี้สอนให้เราเข้าใจว่าแฟนเนี่ยเขานอกใจเราด้วยสาเหตุอะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นช่องว่างทางความรู้สึกที่เรามองข้ามและเราพลาดกันนะคะเราต้องรู้นะแล้วครูเกตอยากให้เรามี mindset อย่างนี้ว่าการนอกใจหรือการแอดคนคุยเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบันเพราะยุคเราอ่ะมันเทคโนโลยีมันเร็วมากปัดนิ้วนิดเดียวเราก็เจอถูกไหมคะแล้ว สมาธิสั้น พอคนนี้ไม่สนใจปุ๊บอ่ะฉันไปหาคนอื่นทันทีเลยในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะคือเนี่ยยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งการแอดคนคุยการนอกใจมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเราคนแรกหรือเราจะเป็นคนสุดท้ายนะมันมีมานานแล้วแล้วมันเจอกันแบบเป็นหลายพันล้านคนที่เขาเจอปัญหาแบบนี้ส่วนคนที่เขาได้วิธีการที่ใช่เขาก็ happy เขาก็แก้ปัญหาชีวิตของเขาตรงนี้ได้นะคะส่วนคนที่ไม่ทำอะไรเลยหรือคนที่ หวังว่าสักวันมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องพังลงไปเพราะว่าวิธีการปฏิบัติของคุณส่วนใหญ่ก็คือจะ เขาเรียกว่ามีอาการหรือการคำพูดที่เป็นเชิงการโยนความรู้สึกผิดหรือสร้างศัตรูให้มันแตกแยกกันมากกว่าเดิม อ่ะอีบุ๊กชุดนี้สอนให้คุณดึงหัวใจแฟนของคุณกลับมานะ ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 1,900 สำหรับใครที่อยากจะอ่านนะคะครูเกตให้โปรพวกเรานะคะเพียง890 เท่านั้นนะรีบแคปหน้าจอนี้ไปนะคะแล้วก็รีบแจ้งแอดมินเลยเนาะบอกว่าครูเกตให้โปรแค่ 90 การติดต่อแอดมินไปที่โปรไฟล์ช่องของครูเกรซเราจะเจอช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะหรือไปที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวครูเกรซจะทิ้งข้อความว่าติดต่อแอดมินอะไรได้ยังไงเนาะ เทคนิคในอีบุ๊กชุดนี้ถ้าใครทำซ้ำเป็นเวลาต่อเนื่องนะคะคุณรับรองได้เลยว่าคุณจะสามารถดึงหัวใจแฟนของคุณกลับมาแล้วก็เขาจะค่อยๆถอยห่างออกจากมือที่3มาเรื่อยๆอันนี้สำหรับคนที่อยากดึงคนรักกลับนะคะโอเคบ๊ายบาย